นี่ ร้องไห้เลยคุณผู้ชม
โอ้ยหนูน้อยหนูเด็กจังเลยหนูเอ้ยลูกเอ้ย
หนูน้อยเอ้ยเด็ก 3 ขวบอ่ะดีใจอ่ะเจอคุณแม่แม่ก็โผกอดเลยพลเมืองดีแจ้งมาว่าจากกาฬสินธุ์เนี่ยไปอยู่ที่นครพนมอันนี้เราขออนุญาตเบอร์หน้านะคุณผู้
เออ
ค่ะ
ชมนะแต่จริงๆก็คือมันเป็นเรื่องราวดีๆแหละแต่ว่าตามกฎหมายเราก็ต้องเบอร์หน้าเพราะมีเด็ก
ค่ะค่ะ
อืม
3 ขวบถูกไหมฮะคุณผู้ชมและทีนี้คุณผู้ชมครับตรวจสภาพร่างกายน้องหน่อยไหมเพราะหายไป19
เป็นไงบ้าง
ชั่วโมง200 กิโลอ่ะกว่าจะเจอตัว น้องว่ายังไงคือตอนไปเจอเนี่ยยืนยันไม่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับแต่น้องอ่อนเพลีย
ครับ อืม
อืม
คือมันนานนะคุณผู้ชมครับง่วงนอนชาวบ้านกะอับพยายามกล่อมนอนนะเอานมให้กินแล้วก็ดูแลอย่างดีคุณแม่บอกดีใจมากๆเลยขอบคุณชาวโซเชียลมีเดียด้วยที่ช่วยกันแชร์เรื่องราวต่างๆนะทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยดูข่าวนี้
ค่ะ
ย้อนกลับไปคุณผู้ชมครับมันจะมีภาพวงจรปิดที่
อืม
อืม
โรงเรียนคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้จู่ๆก็มารับเด็ก3
อา
ขวบแล้วก็บอกผมเป็นพ่อ
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมเป็นพ่อขอมารับเด็กคุณครูเนี่ยก็เห็นว่าอ้าว คุ้นเค
คุณหน้าเคย
อา
ยกับอัมพลเคยมากับเด็กบ่อย
มา อา
อ๋อ
อัมพลเนี่ยอายุ29 ปีคุ้นเคยเป็นแฟนเก่าของแม่
อ๋
อื
มาที่โรงเรียนก็
อ
ม
หลายครั้งแล้วครูก็จำได้และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ครับ อืม
ยังไง
เด็กบอกพ่อจ๋า
เด็กเรียกพ่อด้วย
โอ
อ๋อ้
ไง
อาๆๆ
เด็กเรียกพ่อคุณครูก็เลยเอ้า
อนุญาตให้ไ
อนุญาต
ครับ
ป
เพราะว่าอัมพลเนี่ยมาบอกว่าวันนี้เนี่ยขอลูกเนี่ยกลับก่อนนะ
เออ เออ
เลิกขอกลับไปเลิกก่อนโรงเรียนละกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่ามารับแทนแม
มา
มาหลอก
่
รับแทนแม่ทีเนี้ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าอัมพลเนี่ยก็เอาเด็ก3
มาหลอกเนาะเออ
ขวบไปแล้วนะ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซคันนี้แล้วก็ออกไปแล้วหลังจากเลิกเรียนเป็นเวลาปกติใช่ไหมเลิกเรียนแม่ก็ต้องมารับลูก
แม่ก็ต้องมารับมาปุ๊บ
ผลปรากฏ ไม่เจอลูก
อาตกใจเลยเนี่ย
เฮ้ยลูกฉันอยู่ไหนลูกฉันอยู่ไหนไปถามครูครูบอกเอ้าก็ผู้ชายอะที่
เออ
อำพล
อำพลน่ะมารับ
บอกว่าเป็นพ่ออัมพล
อำพล
ไปแล้วไง
น่ะมารับไปแล้วแม่ก็ยิ่งตกใจใหญ่เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะอัมพลน่ะเคยขู่แม่เอาไว้ไง
ว่า
อืม
ว่าจะทำให้เจ็บปวดมากกว่าเขาพันเท่าเพราะ
โอ้โฮ
คือตอนที่เลิกกันใช่ไหมโอ้โฮ
แม่เลิกไง
โอ้โฮ
แม่เลิกกับอัมพลอัมพลก็เลยขู่เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เจ็บปวดมากกว่าเขาพันเท่า
แล้วไปลงกับเด็กเนี่ยไปทำกับเด็กอะเนาะ
ไม่แล้ว dialogue นี่อะไรดูละครเยอะไปหรือเปล่าอำพล
เออ
ก็นั่นไงแล้วก็พาลูกของเขา3
เป็นอะไรอะ
ขวบขี่มอเตอร์ไซค์ไปแม่พยายาม
โอ๊ย
อืม
ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้ไม่มีสัญญาณหัวอกคนเป็นแม่เนาะ
อืมๆ
1 นาที 1 วินาทีมันสำคัญมาก
อืม โอ้โฮความรู้สึกยังไงเนาะ
ยิ่งพูดมาแบบนี้เอาพูดง่ายๆคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีแต่คนแชร์กันจะพาลูกเขาไปฆ่า
อืม
ใช
ใช
หรือเปล่าหรือจะทำอะไร
่
่ๆๆ
กับลูกเขาหรือเปล่า
อืมๆ
หัวอกคนเป็นแม่โทรไปเอาโพสต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆนานามากมายคุณผู้ชมครับว่าตกลงแล้วเจอเด็กไหมเราก็ช่วยกันแชร์ภาพ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยเราขออนุญาตเปิดหน้าเด็กเพราะ
อืม
อืม
ว่ายังไงเพราะว่า
อยากให้ช่วยกันห
จะได้ช่วยกันหา
เราอยากให้ช่วยกันหา
า
จะได้ช่วยกันหา
แล้วโซเชียลก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็กว่าจะไปเจอ200 กิโล แล้วก็กอดกันแบบนี้แต่ประเด็นสำคัญไปถามครูประจำชั้นก่อนไหม
เออ
ค่ะ
ครูประจำชั้นปล่อยไปได้ยังไงก็ครูเหมือนที่บอกเลยอ่ะก็เด็กบอกพ่อจ๋า
เออเข้าใจ
เด็กบอกพ่อจ๋าคุณครูนี่ยกมือไหว้นักข่าวเราไปคุยคุณครูยกมือไหว้ขอโทษเลยนะ
อืม
คือครูบอกว่า
ก็เข้าใจครูนะมัน
ครูไม่รู้ไงว่าเขาเลิกกัน
ถูก ถูกต้อง
เออ
ถูกไหมไม่รู้ว่าเลิกกันแล้วอัมพลซึ่งตอนนั้นมาบ่อยก็บอกว่าพ่อแล้วตอนนี้เด็กก็เรียกพ่อจ๋า
อืม แต่เด็กเรียกพ่อจ๋าอืม
ครูก็เลยบอกว่าถ้ารู้ก่อนเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้เลยต้องขอโทษนะยืนยันว่าจะเข้มงวดมากกว่านี้ครับ
ข่าวแหก